สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ I am Ekka Channel นะจ๊ะ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าข่าวให้ตัวเองฟังกันนะจ๊ะ วันนี้ข่าวเด่นประเด็นท็อปฮิตเลย ก็คืออยากจะคุยถึงเรื่องคุณฌอน คุณฌอน บูรณะหิรัญ เขากลับมาแล้วนะครับ ข่าวจาก นิวสิบแปดละกันนะ แจ้งว่าฌอนกลับมาแล้ว แจ้งนำเงินบริจาคทำโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม เออ เขากลับมาแล้วนะครับ อ้าว มาฟังกัน เขากลับมาแล้ว เขามีของไหม เขาจะมีของไหมนะ เรามาดูกัน ข่าวมาบอกว่า คุณฌอน บูรณะหิรัญกลับมาแล้ว แจง สี่ ประเด็น นำเงินบริจาคไปทำโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม ช่วยบรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่าอย่างยั่งยืนต่อไปต่อจากนี้ยังคงใช้ชีวิตออฟไลน์ นั่นคือยังไม่กลับมาใช้ ยังเขาเรียกอะไร ยังไม่กลับมาสู่ในโลกโซเชียลมีเดียอีกสักระยะ ก็โถเอ้ยก็ก็โดนไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับคุณฌอน บูรณะหิรัญนะ โอเค ผู้สื่อข่าวครับรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายฌอน บูรณะหิรัญได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความผ่านเพจฌอน บูรณะหิรัญนะครับ ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะ พร้อมระบุข้อความว่าสวัสดีครับเพื่อนๆตลอดต้องต้องทำเสียงไหมสวัสดีครับเพื่อนๆตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาผมได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองทีมงานและผู้คนในชีวิตจริงโดยไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียเลย และยังจะคงทำต่อไปเรื่อยๆครับวันนี้ผมแวะเข้ามาเพื่อมาขอบคุณสำหรับกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามาตลอดทั้งในในทาง inbox และตอนที่ได้พบเจอในที่ต่างๆผมรู้สึกอบอุ่นและซึ้งใจมากครับในคลิปจะเป็นบรรยากาศบางส่วนในแต่ละวันที่ผ่านมาที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนนะครับขอกราบขอบพระคุณมันยากนะมันยาก <laughs> ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นผมตั้งแต่วันแรกที่มาที่ประเทศไทยท่านไม่เคยทอดทิ้งผม แม้ในยามที่มีความสุขใจที่สุดยังคงเชื่อมั่นในตัวผมคอยอบรมบ่มชี้สั่งสอนชี้ให้เห็นสิ่งที่ผมผิดพลาดไปและประคับประคองจิตใจให้ผมค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละขั้นขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เคยสัมผัสถึงตัวตนของผมและเชื่อใจผมกรุณาคอยเตือนและส่งความห่วงใยมาโดยตลอดผมจะไม่มีวันลืมพระคุณเลยนะจ๊ะอันนี้ Ekka เติมให้ อ่ะ มีท่อนเหรอมีท่อนใช่ไหม สำหรับเพื่อนๆที่ปรารถนาดีที่ยินดีที่จะรับรู้เรื่องราวจากทางผม อ่าคุณฌอนเขามีสี่ประเด็นผมมีสี่ประเด็นที่อยากจะสื่อสารกันกับเพื่อนๆดังนี้หนึ่ง เงินที่มีผู้ มีจิตศรัทธาสมทบเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย จำนวนเต็ม ฟังดีๆนะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ นะ โดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขณะที่เราได้ทำเป็นโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยบรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่าอย่างยั่งยืนที่มีที่ปรึกษาเป็น พระอ่ามีตัวละครอีกแล้วนะพระครูธีระสุพจน์เจ้าวาดวัดผาลาดจังหวัดเชียงใหม่ครูบาอาจารย์นับขับเคลื่อน สิ่งแวดล้อมที่มีประสบการณ์และมีคณะกรรมการในการตัดสินร่วมตัดสินใน ทุกๆขั้นตอน ฟังดีๆนะท่านผู้ชมนะ ฟังดีๆนะหากท่านใดที่ต้องการมีส่วนร่วมทั้งการเป็นจิตอาสาทั้งการเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้ความเชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมหรือเป็นชุมชนใดที่ต้องการเตรียม เพื่อป้องกันปัญหาหมอกควันไฟป่าในปีหน้าเช่น การสร้างแนวกันไฟ ฝายปลูกปลูกป่าเปียกหรือต้องการอุปกรณ์ต่างๆสามารถติดต่อเข้าไปที่เพจ รักรักนะรักรักแล้วก็สอระสบฤษีกลันไม่มีเงื่อนไขได้เลยนะครับ อ่ะ ใจความของคุณฌอน ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ลงประมาณนี้ คุณเชื่อไหม ต้องถามก่อนว่าคุณเชื่อไหม ผมก็ ผมเป็นสื่อที่เป็นกลาง ผมเชื่อใน หลักฐานที่มี ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมหลังจากที่มีข่าวหลายๆข่าวกลบข่าวคุณฌอนไป คุณฌอนได้เปิดบัญชีหรือว่าปปช.ได้ เอาใบ โอนเงินจากธนาคารได้มา แสดงให้เห็นในสื่อหรือยังอันนี้ต้องขอโทษด้วยผม ไม่ได้ตามจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นดูกันที่หลักฐานละกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง คุณฌอนชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ลงกูอีก เป็นกำลังใจให้ทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ละกัน มันอยู่ที่เจตนานะครับผมนะเจตนาโอเคก็ จบแต่เจตนา ไม่โอเคแล้ว แล้วยังทำไม่ดีก็พังนะครับผมนะก็ แค่นี้แหละที่อยากจะบอกนะก็ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็คงต้องสนองต่อไปทุกคนมีผิดพลาดได้แต่ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไขกันได้เหมือนกัน